ดรปิยะเฉลิมกลิ่นอดีตผู้เชี่ยวชาญพิเศษสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้กล่าวถึงการค้นพบพันไม้ชนิดใหม่ต่างๆที่ถูกค้นพบในประเทศไทยและเป็นชนิดใหม่ของโลกที่ได้นำมาจัดแสดงภายในงานมหาพรหมราชินีสดุดีพระพันปีหลวงที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม บริเวณลานคริสตัลคอร์ตศูนย์การค้าสยามพารากอนเพื่อถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ แปดสิบแปด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้แก่จำปีสินธร มหาพรหมราชินี และมะลิเฉลิมนรินทร์ ซึ่งจากการค้นพบดังกล่าวทีมนักวิจัยได้มีการพัฒนาต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งทางด้านการวิจัยและเชิงพาณิชย์
พันไม้ทั้งสามชนิดเนี่ยนะครับเอ่อเริ่มชนิดแรกก็คือจำปีสิรินธรนะครับเราก็พบในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับพันไม้ชนิดนี้เป็นพันไม้ประเภทเอ่ออยู่ในกลุ่มของแมกโนเลียนะครับแล้วก็พบที่จังหวัดลพบุรีนะครับได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพนะครับ ส่วนชนิดที่สองก็คือมหาพรหมราชินีอันนี้เราพบจากดอยสูงของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับส่วนสุดท้ายชนิดสุดท้ายก็คือเป็นมะลินะครับเป็นไม้ ดอกหอมสีขาวนะครับววก็ พบชนิดนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ พันไม้ทั้งสามชนิดเนี่ยต้องขอเรียนว่าเป็นพันไม้ที่มีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับเราเรียกว่าเป็นพันไม้ถิ่นเดียว นะครับ เป็นพันไม้หายาก เมื่อเราพบแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของคนไทยที่จะได้รู้จักพันไม้เหล่านี้ แต่ในนามของนักวิจัยววจะต้องนำพันไม้เหล่านี้นะครับ มาขยายพันธุ์ให้มีจำนวนมากขึ้น มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ในแต่ละด้านขณะนี้ววนะครับมีทีมนักวิจัยซึ่งกำลังทำการพัฒนา
ดรปิยะยังระบุด้วยว่าการค้นพบพันไม้ชนิดใหม่ของโลกในแต่ละครั้งนับว่าเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าประเทศไทยยังคงมีความหลากหลายของพันไม้นานาชนิดรวมทั้งเป็นเครื่องการันตีว่านักวิจัยไทยมีศักยภาพในการปฏิบัติงานให้เป็นผลสำเร็จในการดำเนินงานในแต่ละครั้งที่ค้นพบพันไม้และพันธุ์พืชชนิดต่างๆทั้งนี้นอกจากพันไม้ชนิดใหม่ของโลกที่ได้รับพระราชทานนามทั้งสามชนิดทางววยังได้ค้นพบพันไม้ที่พบครั้งแรกในประเทศไทยประกอบด้วยจำปีสีเมืองไทยจำปีเพชรจำปีช้างจำปีดอยบุหลงดอกทู่ปาหนันเมืองการปาหนันแม่วงปาหนันร่องกล้าและอนุพรมซึ่งนอกจากวงกระดังงาและวงจำปีจำปาแล้วยังมีพันไม้วงอื่นๆในวงชาลือสีอาทิเสวตแดนสวงบุหงาการะเกดเนตรม่วงและสุดดีดาวเป็นต้น